อันนี้ทอดมันกุ้งแล้วก็ปลาทอดซอสส้มนะคะ วันนี้มาทานอาหารร้านเรือนแม่หลุยนะคะ ข้างล่างชั้นใต้ดินห้างฟอร์จูนค่ะที่เดิมของเราเลยนะคะ นี่อาหารของน้องอีฟนะคะ ข้าวไข่ข้นปู หู น่าทานมากๆเลย ร้านสวยมากๆเลยนะคะ การตกแต่งร้านสบายๆ
ที่ร้านนี้มีไอศครีมด้วยนะ
โอ้อยากกินไอศครีมเหรอ ถ้ากินข้าวหมดแล้วเราจะได้กินไอศครีมโอเคไหมนี
ไป่กินเลยไอศครีม
ข้าวไข่ข้นป
ไอูศครีมกินเลย
ไหนไอศครีม อ๋อเนี่ยเหรอไอศครีม <laughs> อาหารน่าทานมากๆเลยนะคะ
อืม
ว้า
มาแล้ว
ว ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้เหรอครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาเนี่ยเหรอ
อันนี้ทอดมันกุ้งแล้วก็ปลาทอดซอสส้มนะคะ
อืมจัดการเลยเยี่ยม
อันนี้ ผัดผักกูดค่ะ
เก่งมาก
แล้วก็อันนี้อะไรนะพ่อ
แกงคั่วสับปะรดใส่ปู
แก งคั่วสับปะรดใส่ปู แล้วก็ของน้องอีฟ ข้าวไข่ข้นปูค่ะ ว้าวเอามากินเร็วมากินเร็ว
ทิป นั่งกินข้าวอยู่นั่งกินข้าวดี
ทานข้าวดีๆค่ะ ทานเยอะๆเลย กินโดนปูไหม กินโดนปูไหม
เดิน
ตักให้โดนปูเลย โอ้โห ดูสิพ่อกินใหญ่เลย ว้าว อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอคะทอดมันกุ้งนี่มีซอสด้วยนะ
คำใหญ่
อันนี้เป็นซอสลูกพรุน ซอสลูกพรุน
ๆอืม ไหลไหมลูก
โห ปูเป็นก้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้
อืม
เผ็ดไหมคะ เดี๋ยวแม่ลองน้ำจิ้มนะคะ อันนี้เป็นลูกพรุนกับส้มแมนดารินนะคะ อันนี้พี่เจ้าของร้าน Proud to present มากเลย อร่อยไม่แพ้ซอสบ๊วยเลยนะคะ จะมีความเปรี้ยวๆ
ตัวทอดมันก็อร่อย
ส่วนทอดมันกุ้งก็แน่นมากๆเลยอ่ะ
อืมอร่อยอยู่แล้ว กินเปล่าๆก็อร่อย
เห็นไหมพ่อชมไม่ขาดปากเลยอ่ะ
อ่าว่าเอาถึงมาพาพ่อพาแม่มากินได้นะ
เป็นร้านที่เหมาะกับครอบครัวนะคะ ร้านนี้ดีมากๆเลย น้องอีฟทานใหญ่เลยค่ะ ปกติน้องอีฟก็ ถ้าอาหารพวกข้าว ถ้าทานนอกบ้านจะไม่ค่อยทาน โอ้วันนี้ทานเยอะเลยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อย ปูอร่อยใช่ไหมคะ ปูกับไข่ เนี่ยนะคะ ทอดมันกุ้งเนื้อเน้นๆเลยค่ะ ทอดมันกุ้งแน่นๆเลย อร่อยมากๆ วันนี้ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามช่องน้องอีฟนะคะ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
บ๊ายบาย